สวัสดีครับทุกคนวันนี้นุชาอยากจะมาแนะนำเรตินอลเซรั่มตัวใหม่จาก CeraVe ก็คือตัวนี้ครับ CeraVe Resurfacing Retinol Serum ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดจาก CeraVe เลยครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้ดังมากๆในฝั่งอเมริกา แล้วก็นุชาเนี่ยเห็นรีวิว แล้วก็แพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลว่าเฮ้ยเราอยากจะใช้กลุ่มยา แต่บางคนเนี่ยกลัวที่แบบใช้ยากลุ่มกรดวิตามิน เอ แล้วก็เกิดผลข้างเคียง อยากจะหาตัวที่ work ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการดูแลปัญหาผิวของเราได้ และตัวนี้เป็นตัวที่แพทย์ส่วนใหญ่แนะนำด้วยครับเรตินอลตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เลื่องลือมากๆ เพราะว่าตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการดูแลปัญหาสิวอุดตันซ้ำๆมีปัญหาเรื่องรอยดำจุดด่างดำผิวไม่สม่ำเสมอไม่เรียบเนียนก็สามารถใช้ได้ครับซึ่งโดยปกติแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องสิวมักจะเลือกใช้กลุ่มของยากรดวิตามิน เอ แต่เวลาที่เราใช้เนี่ยมักจะเกิดผลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นหน้าแห้งหน้าลอกหน้าแดงผิวไวแสงเกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้สิวของเราเนี่ยเกิดอาการเห่อเพราะว่าผิวของเราเนี่ยไวต่อการระคายเคืองมากยิ่งขึ้น แล้วพอเวลาที่ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ชั้นผิวหรือว่า skin barrier หรือว่าเกราะปราการผิวของเราเนี่ยเกิดการอ่อนแอ ยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดผลกระทบต่างๆ ตามมา ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย รอยสิว สิวเห่อสิวคุมยากเกิดขึ้น แต่ตัวเซรั่มของ CeraVe ตัวนี้เป็นตัวที่เขาตัดปัญหาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการระคายเคืองผิว เกิดการลอกของผิวอะไรต่างๆ หรือไม่ส่งผลดีต่อ skin barrier หรือว่าเกราะชั้นผิวของเราเนี่ยเขาตัดปัญหาเหล่านั้นออกไปครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับผิวแพ้ง่ายทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เกิดการระคายเคืองระหว่างใช้ สามารถใช้ตัวนี้ในการดูแลปัญหาผิวเราเนี่ยได้ยาวๆ โดยไม่ต้องกังวลเลยครับ และความน่าสนใจนะคะของสารที่เขาใส่เข้ามาในเซรั่มตัวนี้ครับ ตัวแรกก็คือ encapsulated retinol ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเก่งของเรตินอลเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นตัวที่เด่นในเรื่องของการดูแลสิวอยู่แล้ว แต่เขา encapsulated มา ก็คือเขาใช้นวัตกรรมในการทำให้เรตินอลเนี่ยเวลาที่เราทาไปบนผิวมันจะสามารถช่วยปลดปล่อยสารไปที่ผิวนะครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยลดการระคายเคืองผิวได้ ที่เขาใส่เข้ามา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถคาดหวังผลได้สำหรับมือใหม่ มือใหม่ก็สามารถใช้ได้นะ มือใหม่สำหรับเรตินอลแล้วก็กล้ากลัวกลัวเนี่ยก็สามารถใช้ตัวเรตินอลตัวนี้ได้ครับ และตัวนี้เป็นตัวที่เด่นในเรื่องของการดูแลสิวอยู่แล้ว เพราะว่าเรตินอลเนี่ยเด่นในเรื่องของการดูแลสิวริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำความไม่สม่ำเสมอของผิวก็สามารถคาดหวังผลได้ เป็นเรตินอลนะครับในเปอร์เซ็นต์ที่สำหรับมือใหม่คาดหวังผลได้ แล้วก็คาดหวังผลได้สำหรับคนที่เอ้ยต้องการดูแลปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ และยังมีสารสกัดจากราก licorice หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นความเข้มข้นที่จะสามารถคาดหวังผลได้ ช่วยดูแลผิวของเราให้ดูกระจ่างใส ดูแลปัญหาเรื่องรอยดำรอยสิวด้วยครับ มีเซรามายสามชนิดที่จำเป็นต่อผิว เสริมปราการชั้นผิวทำให้ผิวดูแข็งแรงขึ้น และยังมีไนอาซินาไมด์ปลอบประโลมผิวไม่ระคายเคืองง่าย เรามาดูในด้านของเนื้อเซรั่มตัวนี้กันบ้างครับ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเนื้อเซรั่มที่ค่อนข้างบางเบา นุ่มละมุนไม่เหนียวเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย คืออยากจะบอกว่าเจอตัวนี้ลืมภาพจำของการทาเรตินอลแล้วแสบผิวไปได้เลยสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องสิวอยู่ต้องการควบคุมการเกิดสิวก็สามารถใช้ตัวเซรั่มตัวนี้ร่วมกับตัวแต้มสิวที่เรามีได้เลย เพื่อเสริมลดการอักเสบได้ครับ มาสรุปผลการรีวิว CeraVe เรตินอลตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบรนด์นะครับมีการทดสอบพบว่าหลังจากใช้ไปต่อเนื่อง แปด สัปดาห์นะครับพบว่าผิวดูเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่ให้ทุกคนดูเลยนะครับว่ามีการทดสอบจริงๆ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วนะครับหลังจากที่นุชาเนี่ยได้ทดลองใช้ตัว CeraVe Resurfacing Retinol Serum ตัวนี้พบว่าคือนุชาเนี่ยชอบ feeling หลังจากทาเนี่ยไม่เกิดการเหนอะหนะคือเวลาที่นุชาเนี่ยใช้ตัวเรตินอลตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะเกิดความเหนอะหนะไม่สบายผิวต่างๆ แต่พอเวลาใช้ตัวเรตินอลตัวนี้เป็นตัวที่ทาแล้วบางเบามากสบายผิวมาก นุ่มละมุนสุดๆเลยครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตันเพิ่ม เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะสำหรับนุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันเกิดการอุดตันง่ายก็สามารถใช้ได้ ในเรื่องของการควบคุมสิวนุชาให้คะแนนเลยว่าสามารถใช้ในช่วงที่เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิวขึ้นนะครับหรือว่าเจอเหงื่อแล้วก็เกิดการอุดตันใช้แล้วสิวดูลดลงนะ แล้วตัวเนี้ยยังสามารถใช้ได้กับคนที่มีปัญหาเรื่องแบบรอยดำเพราะว่านุชาเนี่ยก็ไปกดสิวมันก็จะเกิดรอยดำใช้ตัวนี้ในการทารอยดำรอยดำดูแลจางลงด้วยนะ แล้วตัวนี้จะเก่งในเรื่องของการดูแลปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับเพื่อที่จะลดการเกิดริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะว่าตัวเรตินอลเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยเก่งในเรื่องของการดูแลปัญหาเรื่องริ้วรอยต่างๆ รอยดงรอยดำความไม่สม่ำเสมอของสีผิวก็ครบเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอยู่ แล้วก็เฮ้ยกังวลว่าเฮ้ยจะใช้ตัวนี้ร่วมกับตัวที่เราอะ ใช้ในการรักษาสิวได้ไหมนุชาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนุชาก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นตลอดเลยนะ เพราะว่าผิวเนี่ยเป็นสิวง่ายมากๆ เกิดการอุดตันง่ายมากสำหรับใครที่ต้องการใช้ตัวนี้ในการคุมสิว นุชาอยากจะแนะนำแบบนี้คือเราสามารถใช้ได้แต่ต้องตัดตัวที่ผลัดผิวออก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยาหรือว่ากลุ่ม บี เอช เอ เอ เอช เอ ต่างๆเนี่ยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ผลัดเซลล์ผิวได้ดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถใช้ตัวเสริมได้ก็คือตัวแต้มสิวที่เรามีนะครับหรือว่าตัวลดการอักเสบที่เรามีเนี่ยสามารถใช้เสริมได้ก็คือใช้ตัวผลัดผิวเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเสริมลดการอักเสบแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมทาครีมกันแดดนะครับจะสามารถช่วยทำให้การทำงานของเรตินอลเนี่ยแล้วก็ผิวของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนี้เป็นตัวที่นุชาให้คะแนนเต็ม สิบ เลยก็คือในเรื่องของการดูแลปราการชั้นผิว เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนุชาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่าย เกิดการระคายเคืองง่ายใช้กลุ่มโครวิตามินเอต่างๆ แล้วมันก็จะเกิดอาการลอก แต่ตัวนี้เขามีเซรามายถึง สาม ชนิดที่จำเป็นต่อผิวนะครับแล้วก็สามารถเสริมปราการชั้นผิว skin barrier เนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้นดูแลผิวเราให้ดูแข็งแรงขึ้น ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของผิวแพ้ง่าย ต้องการดูแลเรื่องริ้วรอยมีปัญหาสิวจุดด่างดำนะครับก็สามารถใช้ดูแลกันไปได้ยาวๆเลยครับผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเซรั่มเรตินอลจาก CeraVe ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปสอยกันได้ที่วัตสันทุกสาขาได้เลย หรือว่าช่องทางออนไลน์จากร้านค้าทางการจากแบรนด์ CeraVe ได้เลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย